มาแล้ว
สีชุดครับ พี่เด็ก
ห้องก็สิมากัน
เจอสีนี้เข้าไปครับ
เราจะเคลียร์เขาตกรอบ
นี่
เอ้ยวันนี้ไม่มีแดดนะเว้ยแต่
เดี๋ยวเราจะเคลียร์เขาตก
มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้
เป้ต้องเกิดแล้วนะ
ไอ้โจต้องไปจับนมแล้ว
ตอนจะเกิดตอนนี้ยังไม่รู้ยังเป็นวุ้นอยู่ไหนตอนนี้ไม่รู้เลยนี่พี่
ยิ้มเลยพี่อเล็กยิ้มใหญ่เลย
นั่นที่เราจะเคลียร์เขาตกรอบในเป้ต้องเกิดแล้วนะ
ตอนนี้ยังเป็นวุ้นอยู่
ตอนนี้มันยังไม่ได้จับสกอร์นะ
โอ้ยแอดติดนี่แอดติด
เอาเอฟซีอยู่ดิบอกว่าเป็นชนะทิพย์แหม
เฮ้ย
ไม่เก็บแต่
แอดติดอย่างเดียวดิ พักวันเนาะ
กูบอกว่าไม่ต้องแอดกูบอกให้ยิงให้ยิงไปแอด
เดียวไปกับเตะเลยแต่ทำ
บ่อีดีเด้อเฮาเอ็นโตจริงๆเนี่ยนะมันบ่ไปคือยังเฮา มันบ่ไปคือยังเฮาคือ
ลูกที่ส่งให้เล็ก ไปต่อได้อีกเนี่ย
ไอ้เป้มันเดินหามันมันมันยึกแล้วแต่มันมาอีก
ผมคิดว่าพี่เล็กเราสิไปข้างหน้าอยู่แล้วไงพี่เล็กเราไปข้างหน้าอยู่แล้วไง
กดเล็กจะหันหลังกดเล็กจะพลิกกลับมาได้
มานะความหมายประตูมันกลับมาแล้ว
เป้ไปต่อได้อีก
พอเป้เดินมาปุ๊บทันทีจังหวะที่จ่ายปุ๊บเนี่ยไอ้คว้าขึ้นเลย ความหมายแต่เป้ไปยึกเห็นปะยึกยุดไปกวันเลยไอ้ก็เลยจะล้อกันตาเป้มันน่าจะประตูมาแล้วหวนเลย เราจะเป็นทีมที่ทุลักทุเลที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้
ใช่ใช่
ทุลักทุเลทีม
กูจะเปลี่ยนชุดเล่นก็อะไรอยู่ จ้างกูก็จ้างมาแล้วกูค่าสมัคร
กูล่าได้เรียบร้อยเลยป่ะ
พวกมึงไงกูเล่นนี่ก็ไม่ไม่ไหว
เดียวเลย
กูกลัวไอ้เบอร์แปดยิงยิบหายเลยมั้ย
เอาได้ เฮ้ยได้ได้แล้ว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  ดีดีดีน้องดีดี ดีครับไปไปแล้วหนึ่งศูนย์ครับ ดีดีน้องดีดี ไม่เป็นไรไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ ปอพอน้องปอพอปอไว้ปอไว้ เดียวคนเดียว คนเดียว ดีดีดี เป้เป้พอพอ เปิดเลยเปิดเลย ดี เด็ดยิงเลย ยิงดิเออ ใจเย็นน้องใจเย็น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 ใจเย็นผ่อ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 นใจเย็นใจเย็น
ตาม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 
คนเดียวคนเดียวพอพอพอ พอพอพอไว้พอไว้พอพอ
ไป ไปไป ปั๊ม ไปไป
ได้ได้ไปไป
ไปมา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 
อย่ามืออย่ามือ ดีดีน้องดีปล่อยพอปล่อยพอประตู
เดียวตามกัน
เด็ดเด็ดระวังหลังระวังหลัง
อย่าเมือกันนะอย่าเมือกันนะหลังหลังบอมอยู่ติดหลังเขาเลยบอม
ไปแล้วเล็กเบอร์แปด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวยไป
ดูตัวนะดูตัวนะ
โอ้ดีโดโอ้
ไปไป ไปเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เล็กใจเย็นใจเย็น
ติดตัวไว้เลยติดตัวไว้เลย
เบิ่งตำแหน่งกับของเนี่ยพลาดเบิ่งตำแหน่งกับของ
สวย
ดีดีไปไป เยี่ยมเยี่ยมน้องเยี่ยมไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ พี่เล็กพี่เล็ก สมาธิสมาธิ พอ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  เป้ไป คนเดียวคนเดียว
คนเดียวคนเดียว
ไอ้ยี่อย่าอย่าอย่าง้างอย่าง้างดีดีแฟงดี เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เล่นไปกรรมการไม่ทันเล่นไป
ไปดิไปดิ
สมาธิอยู่กับบอลนะเว้ยอย่าไปกรรมการอย่าไปยุ่ง อยู่กับบอลอย่างเดียว รักกัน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  พี่เดชเอาไปพี่เดชเอาไปอย่าปล่อยอย่าปล่อยรักกัน ดีดีเป้ไปคนเดียวคนเดียว ไปไป เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เร็วเร็ว
เองดิ
โอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใจเย็นน้องใจเย็นใจเย็นได้อยู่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  พอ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  ดีดีดีได้พี่เล็กได้
ไปไปไปก่อนไปก่อน
ไปคนเดียวยิง โอ้โห มั่นใจหน่อยมั่นใจหน่อยมึงอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเป้เป้สมาธิกลับมากลับมา
เขาผู้นึงเขาผู้นึง
ไม่เสียไม่เสียไม่เสียน้องไม่เสีย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าโทษกันดูตัวดูตัวดูตัว เย่เย่คนเดียวทิ้งไว้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดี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  เป้พร้อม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 หน่อยน้องพร้อมหน่อย ดูเพื่อนก่อนดูเพื่อนก่อนดูเพื่อนก่อน ดูเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย โทษกันขอโทษกันขอโทษกันน้ำหน่อยน้ำหน่อย ดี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  แฟงแฟงถอยถอยถอยมาถอยมาถอยมา ประตูเล่นประตูเล่น เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม พี่เล็กใจเย็นไม่มีใครไม่มีใคร ไปคนเดียวคนเดียว อีกนี่เออมึงรออะไร ดีดีน้องดี เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวพักไป ดีดีน้องดี ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ช้าลงหน่อยช้าลงหน่อย ช้าลงหน่อย ช้าหน่อยช้าลงหน่อยช้าลงหน่อย
พี่เล็กดันตัวหนึ่งพี่เล็กดันตัวหนึ่งดันตัวหนึ่ง ดัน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 
ดีดี ดูเพื่อนก่อนดูเพื่อนก่อน เป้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 พอพอแล้วไม่ต้องไม่จำเป็นขนาดนั้น เออ พอแล้วดึงช้าหน่อยดึงช้าหน่อยพี่เล็กพอแล้วเหนื่อยเหนื่อย save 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 แรงหน่อย save แรงหน่อย ได้ค่อยเล่นได้ค่อยเล่น ได้ค่อยเล่นไม่ได้ประคองไว้ คนเดียวคนเดียวใจเย็นน้องใจเย็นใจเย็น
หลังเข้าหลังเข้าไปเลยไปเลย
สองเลย ดีดี
ไปไป
ดีดีใจเย็นไป สอง
เราได้เราได้
เราเล่นเราเล่น พี่เล็ก
เราได้
เน้นหน่อยนะเน้นหน่อยนะ เน้นหน่อยเน้นหน่อย
ไป
โอเคโอเคโอเค ปล่อยปล่อยคนเดียวคนเดียวปล่อยไว้ปล่อยไว้ปล่อยไว้ดิ เด็ดเป้มาเป้มา เดี๋ยวช้าได้ช้าได้ช้าได้ อะไรเนาะ คืออะไรวะ
เป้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 อย่าหันหลังอย่าหันหลัง
เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเพียมเพียมเปลี่ยนเป้เปลี่ยนเป้เป้พักก่อนเป้ เพียมเพียมลงเลยเพียมลงเลย เพียมเพียมเพียมเปลี่ยนน้องเลย เอา ได้ไปแล้วสองเมตรครับสองเมตรครับ save แรงหน่อย save แรงหน่อยน้อง เป็นไงพี่
ยอกยอกได้ยอกนี่
เออ save หน่อยเว้ยมีตัวแค่นี้เองอะ สองศูนย์แล้วครับสองศูนย์สองเมตร
เพราะว่าผม มาเชียร์
ใช่ครับ
เมื่อกี้ผมลงก็สองศูนย์เหมือนกันครับ
เออสองศูนย์ฝ่ายเขา
ฝ่ายเขา
ใช่ไหมของเราของเรา
น้ำอยู่นี่พี่มีอยู่
วันนี้เปิดตัวชุดใหม่เลยวันนี้ครับ แบบนี้แบบนี้โอเคแบบนี้โอเคได้อยู่ได้อยู่แบบนี้ได้อยู่ วันนี้เราก็กองเชียร์ครับข้างครับสาวๆก็ขอเสียงหน่อยครับสาวๆเอาหมดหมดกันนี่เหรอ
นี่เป็นเป็นแกนแกนคอมพิวเตอร์
ตังน้อยครับจ้างมาได้แค่นี้ครับวันนี้จ้างกองเชียร์ได้มา หนึ่งคน กับนักเตะก็ห้าคนหกคนโอ้ยนักเตะหกคนครับ มาน้อยครับจะไหวไม่ไหวก็เต็มที่น้องๆเต็มที่ดึงเกมดึงช้าดึงช้าพัก
เคาะไปเคาะไปเรื่อยๆ
ใครเหนื่อย
เจ็บก็ใจเย็น เคาะเคาะไปเรื่อยๆเหมือนกันพี่เราจะมาลองพี่ก็จะมาลอง
เบอร์ใครใครเตะเข้าใครเตะเข้า กรรมการต่างชาติครับวันนี้ มีสมาธิกับบอลนะน้องๆอย่ามีสมาธิกับกรรมการกรรมการไม่
ผมไม่ได้วิ่งเข้าไปด้วยเมื่อกี้นะผมสลอแต่มันมึน
เป้ใจเย็นมาลองนำแล้ว
เจอน้องพอแล้วพอแล้วไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นเป๊ะ
พี่ขึ้นไปจับบอลก็ถึงเวลา
เคาะบอลไป
เดี๋ยวไปจับโดนนี่นี่ต้อง
เฮ้ยเฮ้ยมันใจกูเลยดิในเมื่อเขาปิดทางแล้วเปิดให้กูดิ
เบิ้ลเลยกู
ไปไปนี่ไปนี่
ให้กันเลยแล้วก็วิ่งออกมาจากช่องที่เคยบอกแล้ว
เราเราไม่ต้องไปเปิดหรอกเพราะว่าเข้ามาแล้วปิดเราแล้ว
แฟงจ่ายแฟงวิ่งออกมา
ไปกรรมการเรียกกรรมการเรียกเอาเอาไหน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 
สองศูนย์แล้วมา
หนึ่งสองสามผมไม่ได้
เอาเอาแค่นี้ก็เอา นี่แค่นี้ก็เอาวันนี้ วันนี้มาน้อยครับมาน้อยครับ มากันแค่หกครับ นี่จ้างมาได้น้อยครับจ้างมาได้แค่นี้ ดีดีดีประตูสั่งประตูสั่ง ให้เสียงด้วยน้อง ปอไว้พอปอไว้พอ ปอไว้พอ ดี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  ปอไว้ปอไว้ นี่เบอร์แปดนี่เบอร์แปดนี่มาพี่เล็ก ดี เปล่าครับลูกนี้ ดูตัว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 หน่อยดูตัวหน่อย ดูตัวหน่อย ลูกแค่ก้อนลูกแค่ก้อนแฟงแฟง แฟงแฟงอย่ามือ ประตูสั่งประตูสั่งเสียงดังด้วย ลูกนี้น่ากลัวครับลูกนี้
เดินเดินอย่าถอยพี่อย่าถอยเดินไปหน้าหน่อย
เบียดเล่นเบียดเล่นเบียดเล่น ดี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  คนเดียวคนเดียวเติมคนเดียวแฟงพอแฟงพอ
สองนาทีสองนาทีลงบอลนะครับสองนาทีลงบอลเลย เตือน
บอกไว้บอกไว้น้องใหญ่พลิกใหญ่พลิก
พี่ครับขอบอลลูก
ดีถอยมาถอยมาถอยมาเป้ถอยมา
ถอยเลยถอยเลย
วันนี้สถานการณ์ทีมเราก็ดีขึ้นมาหน่อยครับแต่ตัวน้อยนะกันวันนี้ ดีดีน้องดีดีดี ปล่อยตัวไว้นะตัวนะอย่าปล่อยนะแฟงนะอย่าปล่อยนะแฟงดูไว้นะแฟงนะ บอกไว้พอน้องปล่อยว่า
ซ้ายหน่อยเลย
เอาเอาเอา แฟงแฟงตัวเนี้ย ไปเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรถอยมาถอยมาถอยมา
ไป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  ได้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 
อย่ามือนะอย่ามือนะแฟงแฟง ระวังระวังแฟงจี้มาเลยแฟงตัวนี้ ของเองเลยของเองเลย เยี่ยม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  คันเน่คันเน่
นายเดินหน้าเลยเดินหน้าเลย
ตูสั่งประตูสั่งน้อง
หน่อยดิ
ประตูเสียงดังหน่อยน้องเสียงดังหน่อยประตูสั่ง เบอร์ห้าของใครอ่ะของใครอ่ะ
ผมผม
ช้าได้ช้าน้องช้าได้ช้า เฮ้ยไอ้เป้เบอร์เก้าอ่ะ
ตามตัวตามตัวอย่าถอยดิ
ฉีกมาฉีกมาแฟงเออ คนเดียวคนเดียวเล็ก คนเดียวก่อน ไปเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร พอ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  ดีดี ใจเย็นใจเย็นใจเย็น สั่งนี้เออ ถอยมาถอยมาถอยมา พอแล้วพอแล้วพอแล้วแฟงไม่ต้องขึ้น ไม่ต้องขึ้นเยอะแฟง พอแล้วนะเอาอยู่นะเอาอยู่นะพอพอพอ ดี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 
คนเดียวคนเดียว
พี่เดชพี่เดชพี่เดช โอเค เย้ เอาไวไวนะไว
วิ่งวิ่งวิ่งไปไปไป
เอ้ย
บังก่อนบังก่อน
ตอนนี้ก็ใบเหลืองทั้งคู่เลยครับ แดงคู่แดงคู่ครับแดงคู่ โอเคโอเค พี่เดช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 ไม่เอาแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เล่น ประตูเยี่ยมเยี่ยมเคลียร์เคลียร์ดีดีน้องดีดี
เพื่อนเพื่อน
บอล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  ดูตัวดูตัวดูตัวตามไปตามไป บอกไว้พอแล้วพอแล้วบอกไว้พอแล้ว
เฝ้าเฝ้าอะไรเฝ้าอะไรเฝ้า เข้าเลยเป้าเข้าเลยเป้า บอลมาเล่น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 
อะไร เอาเอาสมาธิสมาธิหน่อยสมาธิ สมาธิหน่อย สมาธิหน่อย เอาไปแฟงของเองอ่ะเนี่ยเก้าอ่ะเก้าอ่ะตามไปเลยแฟงตามไปเลยนั่นแหละเอาอยู่ ประตูประตูประตู คนเดียวเลยคนเดียวเลย
ขึ้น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 พอพอพอไม่ใกล้นะใกล้นะ
ดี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  อย่ามือนะอย่ามือนะดูตัวนะ เล็กไปเบอร์แปดเลยพี่เล็กใหญ่งังใหญ่งัง ดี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  อยู่ในเกมแฟงอยู่ในเกมกรรมการ อย่าไปสนใจแล้วชั่วโมงนี้ สงสัยไม่ไม่ไม่ได้แล้ว ดูเพื่อนหน่อยดูเพื่อนหน่อย คนยิ่งมีน้อยนะครับเจ็บอีกเอางานเข้ากู
ถอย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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไร
ตัวตัวว่างตัวว่าง อย่าขึ้นสูงดันลงมาถอยมาอย่าหาม ไป ดันแลบแล้ว บอกเขาอยู่ตัวแลบบอกเขาเลยตัว
ไป เลย เล่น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  เล่น
เย้คนเดียวทิ้งเลยทิ้งเลย คนเดียว โอ้โห
ดันไปหน่อยนึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยเนี่ยมึงต้องยิงมึงไม่โทษน้องไอ้สัส อ้าว
เขาไหนมันบอก
ใจเย็นพี่พี่เดชใจ ต่ำเลย เออ ไอ้เฟลยิงมันกระสอบเลยมึงเนี่ย ใหญ่งางใหญ่งางตัวนี้ใหญ่งาง เอ๊ นัดนี้ก็เก็บสามแต้มครับ ขอโทษขอโพยเพื่อนไว้น้อง ขอโทษครับขอโทษขอโทษโอ้เล่นดีมากเล่นดีมากเล่นดีมากเลย เล่นดีครับเล่นดีสีฟ้านี่ก็เล่นดี เล่นดีเล่นดี
แข่งเต็มตีน
เล่นดีครับเล่นดีครับเล่นดีครับเล่นดี
เดียวเดียวเดียว
เล่นดีเล่นดี เฮ้ยขอน้ำสักขวดเลยมาเสียงไม่มีแล้ว
ครับ ครับ